ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง ลาวพิเศษ ลาว วี ไอ พี ลาวสตาร์ วี ไอ พี และลาวกาชาดของมาดามยู วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองห้าหกแปด แนวทางคืนนี้วิ่งรูดศูนย์กับแปด เจาะศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ เน้นศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด เจาะแปดหนึ่ง แปดสอง เน้นแปดห้า และแปดเก้า ชุดสามตัวตัดเล่น หกศูนย์แปด ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ